สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้มีมาสองแบบนะครับ เป็นของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับเป็นด้ามงาฝักไม้ เป็นมีดควานช้างนะครับ มาชมเล่มแรกกันนะครับ เล่มแรกเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ยุคต้นๆเลยนะครับผม ดูการแห้งการยุบตัวของไม้นะครับ ฝักรวมด้ามนะครับความยาวฝักรวมด้ามนะครับ สอง นี่นะครับ อยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับฝักรวมด้าม ประมาณนะครับ นำไม้ฝักไม้นะครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ครับ ด้ามฝังตะกรุดนะครับผม แล้วก็รัดด้วยตะกรุดด้วยนะครับ ตะกรุดสามดอกนะครับ ฝักก็รัดตะกรุดด้วยนะครับ ตะกรุดสามดอกเช่นกันครับ ฝักรัดด้วยเชือกถักนะครับ ดูการแห้งตัวนะครับ การยุบตัว การแตกการ นี่ของไม้นะครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหานะครับ มีพอยุคเก่าๆยุคต้นๆนะครับเก่าเก็บเข้มขังนะครับ ผ่านการดูแลมาอย่างดีเหมือนกันนะครับ ใช้งานมาพอสมควร ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ครับ ดูลายของหลวง มีดนะครับผม ไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ มีแต่คราบไข่คราบเหือนะครับ ผ่านกาลเวลามาหลายสิบปีนะครับ นี่ครับมีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ความยาวของใบนะครับ อยู่ที่สิบนิ้วเลยนะครับผม ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับ นะครับผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ การเข้าข้างก็แห้งนะครับผมแน่นไม่แห้งไม่โยกไม่คลอนเลยนะครับ สวยงามครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ เรามาชมเล่มที่สองนะครับเป็นมีดวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ นะครับสีงาเก่านะครับฉ่ำเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะครับผม เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ กันรัดที่ทำจากนาคนะครับ แหม ทำจากเงินนะครับดูรายละเอียดของแหมนะครับ สวยงามครับผม เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดควานช้างนะครับ ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับผม สวยงามครับ ฝักรวมด้ามนะครับความยาวฝักรวมด้ามนะครับ อยู่ที่สิบเก้านิ้วนะครับผม ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบเก้านิ้วนะครับเป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ ผมรีวิวไปเล่ม ก่อนนะครับเป็น ทรงเดียวกันครับแต่ใบมีดจะไม่เท่ากันใบมีดเขาจะใหญ่กว่า ใบเล่มนี้ใบมีดจะเล็กนะครับแต่ลวดลายเหมือนกันนะครับ ความยาวเท่ากัน นี่นะครับ อักขระพระคาถานะครับความยาวของใบอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ เป็นมีดควานช้าง ยันตีสิงเหนะครับ ดูการเข้าข้างนะครับ แห้งนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ต่ออักขระพระคาถานะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากเช่าบูชาไว้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ